CIA Sport เรื่องเล่าสนุกฟังสบาย ฟังเพลิน ผ่อนคลายทุกโมเมนต์ ฤดูกาลที่น่าตื่นเต้นของปีศาจแดงยุคใหม่ บทพิสูจน์แห่งการปฏิวัติแมนยูยุคใหม่ที่พร้อมที่สุดในรอบหลายปี ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า-ยี่สิบหก ไม่ได้เพียงแค่การเริ่มต้นใหม่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แต่เป็นการปฏิวัติที่สมบูรณ์แบบในทุกมิติ สโมสรได้กลับมามีทิศทางที่ชัดเจน และความพร้อมที่เหนือกว่าทุกยุคสมัยที่ผ่านมา นี่คือเหตุผลว่าทำไมปีศาจแดงในฤดูกาลนี้จึงน่าติดตามยิ่งกว่าเคย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะครับ จากข้อมูลบทวิเคราะห์ บทสัมภาษณ์ต่างๆ ที่เราแบบเอ่อรวบรวมมาทำไมหลายคนถึงบอกว่ายุคนี้คือยุคที่พร้อมจริง ๆ มันมีอะไรที่ต่างไปจากเดิมบ้าง
ใช่ค่ะ เราจะมาไล่ดูกันตั้งแต่รากฐานเลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างบริหารเอ่อโค้ชคนใหม่ นักเตะใหม่ ๆ ที่เข้ามา ไปจนถึงเรื่องแท็กติก แล้วก็บรรยากาศในทีมที่ตอนนี้เอ่อดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ
ครับผม งั้นเริ่มที่รากฐานก่อนเลย การเข้ามาของเซอร์จิมเรดคลิฟกับ INEOS เนี่ยเอ่อดูเหมือนจะเอาโครงสร้างการบริหารแบบมืออาชีพจริง ๆ เข้ามาเลยนะครับ
อืม ค่ะ มีการแต่งตั้งตำแหน่งใหม่ ๆ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางจริง ๆ ค่ะ ผู้อำนวยการเทคนิคฝ่ายสรรหาอะไรแบบนี้
ครับทำให้การตัดสินใจต่างๆ มันดู อืม เป็นระบบเป็นแบบแผนมากขึ้นนะ
ใช่ค่ะ ถึงแม้ว่าช่วงแรก ๆ อาจจะมีเรื่องที่เอ่อแฟนบอลอาจจะไม่ค่อยถูกใจบ้าง อย่างเรื่องลดพนักงานหรือว่าขึ้นค่าตั๋วอะไรอย่างนี้
ครับครับ ก็มีกระแสอยู่บ้าง
แต่ว่าสิ่งที่เห็นชัดมาก ๆ เลยก็คือ การลงทุนก้อนใหญ่ในการปรับปรุงสนามซ้อมแคริงตันนะคะ ทั้งเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวก เทคโนโลยีใหม่ ๆ และก็ที่สำคัญคือการสนับสนุนโค้ชใหม่อย่างรูเบนอโมริมในตลาดซื้อขายแบบทุ่มเต็มที่เลย อันเนี้ยมันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนนะคะ ถึงความมุ่งมั่นจริง
อือหือ เรียกว่าสร้างความเชื่อมั่นให้เห็นเป็นรูปธรรมเลย
ๆ ซึ่งอันนี้เป็นรากฐานที่ดูมั่นคงกว่ายุคก่อนๆนะคะ
ครับ แล้วพอพูดถึงโค้ชใหม่รูเบน อโมริม การเข้ามาของเขานี่มีความน่าสนใจยังไงบ้างครับ เขามีปรัชญา มีสไตล์การทำทีมแบบไหน
อาโมริมนี่เขาค่อนข้างชัดเจนเรื่องระบบนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้น สาม สี่ สาม หรืออาจจะปรับเป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง บ้าง ซึ่งจุดเด่นคือวินัยในเกมรับต้องแน่นมากค่ะ แล้วก็การเปลี่ยนเกมเร็ว
Transition play ที่พูดถึงกันบ่อยๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือพอแย่งบอลได้ปุ๊บ ต้องเปลี่ยนจากรับเป็นรุกให้เร็ว เน้นจังหวะสวนกลับที่มีประสิทธิภาพ นอกจากแท็กติกแล้วเขายังเน้นเรื่องการสร้างวัฒนธรรมใหม่ในทีมด้วยนะคะ
วัฒนธรรมใหม่ เช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่นมีการตั้งกลุ่มผู้นำขึ้นมาประมาณ หก คนนะคะ มีแม็กไวร์ดาโลด มาติเนส มัสราวี แม้กระทั่งทอมฮีตันก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วย เพื่อมาช่วยบรูโน่ เฟร์นันเดสในการจัดการปัญหาเล็กๆ น้อยๆภายในทีม
อ๋อ แบ่งเบาภาระกัปตันไปในตัว
ใช่ค่ะ แล้วก็ใส่ใจเรื่องบรรยากาศ อย่างการสัมภาษณ์ที่เขาบอกว่า สโมสรดีขึ้นในทุกรายละเอียดเลย ทั้งโภชนาการ การเตรียมซ้อมทำให้เขาโฟกัสกับการโค้ชได้เต็มที่ แล้วก็มีการให้เวลานักเตะอยู่ด้วยกันมากขึ้น ทานอาหารร่วมกันนานขึ้น อะไรทำนองนั้นนะคะ
เหมือนจะเน้นเรื่องความเข้มข้นในการซ้อมมาก ๆ ด้วย ได้ยินว่ามีการใช้ จี พี เอส tracker ติดตามนักเตะเลยเหรอครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ อันนี้จริงเลย เขาต้องการความเข้มข้น แล้วก็นักเตะต้องทุ่มเทร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอด ซึ่งดูจากที่เขาให้สัมภาษณ์เนี่ย ตัวเขาเองก็ดูมั่นใจขึ้นเยอะนะคะ จากตอนแรก ๆ ที่บอกว่า good days are coming หรือวันดีๆกำลังจะมา
ครับ
ตอนนี้เขาบอกว่าเขาเห็นความพร้อมจริง ๆ ของสโมสรแล้ว มันไม่ใช่แค่ความหวังแล้วค่ะ
ความพร้อมที่ว่าเนี่ยส่วนสำคัญเลยก็คือการเสริมทัพในแนวรุกที่แบบ โอ้โห ทุ่มเงินไปเยอะเหมือนกันนะครับ สามคนใหม่ เบนจามินเซสโก ไบรอัน เอมบูโม แล้วก็มาเตอุส คุนยา
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นการแก้ปัญหาเรื่องการทำประตูจากฤดูกาลก่อนที่ยิงในลีกได้น้อยมากแบบแค่ สี่สิบสี่ ลูกเองมั้งคะ
ครับ ถือว่าน้อยไปจริง
ซึ่งทั้ง สาม คนที่เข้ามาใหม่เนี่ย โปรไฟล์แต่ละคนก็ดูจะตอบโจทย์แท็กติกของอโมริมชัดเจนเลยนะคะ
ๆ อย่างเซสโก้นี่เป็นยังไงครับ เห็นว่าค่าตัวแพงสุดเลย
เซสโก้นี่เป็นกองหน้าตัวเป้าที่สูงใหญ่มากนะคะ ร้อยเก้าสิบห้า เซนเลย แต่ว่ามีความเร็วด้วย แล้วก็จบสกอร์คม เล่นได้ทั้งสองเท้า ลูกกลางอากาศนี่สถิติดีมาก ชนะดวลไป ห้าสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์แถมเป็นดาวซัลโว ยู ยี่สิบสาม ของยุโรปด้วยนะ ยิงไกลก็ดีค่ะ
อือหือ ครบเครื่องเลยนะ
แล้วที่น่าสนใจคือเขาให้สัมภาษณ์ว่าเลือกแมนยูเพราะเป็นความฝัน ไม่ใช่เพราะเรื่อง ยู ซี แอล ด้วยนะ
โห ได้ใจแฟนบอลไปเต็ม ๆ เลย แล้วเอมบูโน่ล่ะครับ
เอมบูโมนี่ก็เป็นตัวรุกที่สารพัดประโยชน์มากค่ะ เล่นได้ทั้งปีกขวาหรือจะหุบเข้าในก็ได้ เป็นคนที่ฉลาดขยันมากทั้งรุกและรับ ซึ่งน่าจะเหมาะกับสไตล์ pressing ของอโมริมมาก
อ๋อ ช่วยไล่บอลได้ดี
ๆ ใช่ค่ะ แล้วสถิติการสร้างโอกาสหรือค่า โอ บี วี ที่เขาดูกันเนี่ย ก็ดีมากนะคะ แล้วก็การเลี้ยงบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายก็ทำได้ดี ยิงไป ยี่สิบ ประตูซีซั่นก่อนแม้จะมีจุดโทษ ห้า ลูกก็ถือว่าเยอะค่ะ
ครับผม คนสุดท้ายคุนย่าเป็นยังไงครับ สไตล์ไหน
คุนย่าเนี่ยจะออกแนวตัวรุกอิสระ คล้ายๆ พวกเบอร์ สิบ นะคะ ทักษะการเลี้ยงบอลนี้ดีเยี่ยมเลย สร้างสรรค์เกมได้ด้วยตัวเอง แล้วก็เป็นอีกคนที่ทำงานหนักช่วย pressing แดนหน้าได้ดีมาก สถิติการตัดบอลแย่งบอลในแดนหน้านี้ติดท็อป สิบ ของลีกเลยนะคะ
โห ขยันจริง ๆ
ค่ะ แล้วก็ดูเป็นคนที่มีพลังบวก มีความเป็นมืออาชีพสูงด้วยค่ะ
การที่ทั้ง สาม คนนี้ดูแล้วเล่นได้หลากหลาย สลับตำแหน่งกันได้แบบนี้เนี่ย น่าจะทำให้เกมรุกของแมนยูฤดูกาลนี้น่ากลัวขึ้นเยอะ แล้วก็คาดเดาได้ยากขึ้นด้วยนะครับ
ใช่เลยค่ะ มันเพิ่มมิติเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับแนวรุกได้เยอะเลย
แต่ทีเนี้ยพอเรามองไปที่แดนกลางกับแผงหลัง เอ่อ มันก็ยังดูเป็นโจทย์ใหญ่เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเกมรับ
อันนี้เห็นด้วยเลยค่ะ น่าจะเป็นจุดที่แฟนๆ กังวลมากที่สุด ด้านกลางเนี่ยบรูโน่ เฟร์นันเดสก็ยังคงเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างสรรค์เกมนะคะ แต่อาจจะต้องมีการปรับบทบาทให้ชัดเจนขึ้นนิดหน่อย อาจจะให้เขาเล่นเป็นตัวรุกทางขวามากขึ้นหรือเปล่า เพื่อลดการเสียบอลง่ายๆ หรือการจ่ายบอลเสี่ยงเกินไป
ครับ แล้วก็เรื่องการคุมจังหวะเกมด้วย
ใช่ค่ะ อาจจะต้องทำงานร่วมกับคอบบี้ไมนูที่เป็นแกนหลักอยู่แล้ว หรือเมสันเมาท์ที่ดูฟอร์มดีช่วง pre-season แล้วอโมริมก็ชมด้วย หรืออาจจะต้องเสริมพวกบาเลบาหรือวอลตันเข้ามาเพิ่มสมดุลในแดนกลางอีกคน
ส่วนเกมรับนี่คือ โอ้โห ปัญหาใหญ่สุดเลย ฤดูกาลก่อนเสียไปตั้ง หกสิบแปด ประตูนะครับ
เยอะมากจริง ๆ ค่ะ ซึ่งระบบหลัง สาม ที่อโมริมจะเอามาใช้เนี่ย ก็น่าจะเข้ามาช่วยเพิ่มความแน่นอนความรัดกุมให้มากขึ้นนะคะ แต่ว่าเออผู้รักษาประตูอย่างอังเดรโอนาน่าก็ยังต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไปเหมือนกัน
ครับ ทางสโมสรก็ยังให้โอกาสอยู่ แต่การที่แนวรับมันนิ่งขึ้นเป็นระบบมากขึ้นเนี่ย มันก็น่าจะช่วยให้โอนาน่าโชว์จุดเด่นเรื่องการใช้เท้าเล่นบอลที่เขาถนัด ได้ง่ายขึ้นด้วยหรือเปล่าครับ
ก็ก็มีความเป็นไปได้ค่ะ คือถ้าหลังบ้านนิ่งขึ้นไม่ต้องพะวงมาก เขาก็อาจจะเล่นได้มั่นใจขึ้น แล้วก็นอกจากผู้เล่นใหม่แล้วเนี่ย ผู้เล่นเดิมบางคนก็มีแววดีนะคะ อย่างอามัดเดียโล
โอ้ ใช่ใช่ เห็นว่าถูกจับไปเล่นวิงแบ็กขวาช่วง pre-season
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำได้น่าพอใจเลยนะ ด้วยความที่ถนัดซ้าย เขาก็สามารถเลี้ยงตัดเข้าในมาสร้างอันตรายได้ เป็นอีก option ที่น่าสนใจค่ะ
ครับ และอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือการที่ฤดูกาลนี้แมนยูได้ไม่ไปเล่นฟุตบอลยุโรปเลย แม้แต่ถ้วยเล็ก หลายคนอาจจะมองว่า เอ้ย น่าผิดหวังเสียรายได้ แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะมีข้อดีซ่อนอยู่ก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นมุมที่น่าคิดเหมือนกัน การที่ไม่ได้ไปเตะกลางสัปดาห์ในยุโรปเนี่ย ข้อดีชัดๆเลยคือ
โฟกัสพรีเมียร์ลีกได้เต็มที่เลย
ใช่ค่ะ เพื่อเป้าหมาย top โฟร์ที่ตั้งไว้ แล้วก็นักเตะก็จะเหนื่อยล้าน้อยลง ความเสี่ยงบาดเจ็บก็น่าจะลดลงด้วยทำให้นักเตะสดกว่าเดิม
และที่สำคัญเลยคืออาโมริมจะมีเวลาในการฝึกซ้อมมากขึ้นเยอะเลยนะครับ ได้ใส่แท็กติกปลูกฝังปรัชญาของตัวเองให้กับนักเตะได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ถูกต้องค่ะ มันคือโอกาสทองเลยนะในการสร้างรากฐานให้ทีมมันแข็งแกร่งจริง ๆสำหรับอนาคตระยะยาวค่ะ
ครับผม ทั้งหมดทั้งมวลที่คุยกันมาเนี่ยก็พอจะทำให้เห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นนะครับว่าทำไมฤดูกาลนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงถูกมองว่าพร้อมกว่าหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา ทั้งเรื่องการบริหาร โค้ชการเสริมทัพที่ดูจะแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้น แล้วก็ทิศทางของสโมสรที่ดูเป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้นด้วย
ค่ะ แต่สุดท้ายก็ต้องไปวัดกันในสนามจริงนะคะ ทีนี้ก็มีคำถามที่น่าสนใจ ชวนให้แฟน ๆ ได้คิดต่อนะคะว่า สาวกปีศาจแดงทุกคนเห็นด้วยหรือไม่ว่า ฤดูกาลนี้แมนยูได้ได้เป็นเพียงทีมที่มีความหวังเหมือนปีก่อนๆ แต่เป็นทีมที่พร้อมจริง ๆ ในทุกๆ ด้าน ทั้งการสนับสนุนจากผู้บริหารที่ดูมั่นคงขึ้น การเตรียมทีมที่มีแบบแผนชัดเจน การเสริมทัพที่ดูตรงจุด และที่สำคัญที่สุดคือความเป็นหนึ่งเดียวกันของทุกคนในสโมสร ที่มีทัศนคติมุ่งมั่นไปในทิศทางเดียวกันจริง ๆ ปัจจัยเหล่านี้ จะทำให้แมนยูในฤดูกาลนี้เป็นทีมที่น่าจับตามอง และพร้อมที่จะกลับมาท้าทายความสำเร็จได้อีกครั้งจริง ๆ หรือเปล่า คิดเห็นกันอย่างไรลองมาแชร์กันได้นะคะ
ครับผมและสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตาม CIA Sport เรื่องเล่าสนุกฟังสบายฟังเพลินผ่อนคลายทุกโมเมนต์นะครับ อย่าลืมส่งกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง CIA Sport ของเราด้วยนะครับ หากคุณผู้ฟังมีเรื่องน่าสนใจเรื่องไหนอยากให้เราหยิบมาเล่า หรืออยากเสนอแนะอะไร คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ยินดีจัดให้ทุกชนิดกีฬาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ